สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบลีกเฟสนัดที่ สาม นะคะ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าโมนาโกชนะเซเวนาสเวดา ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เอซีมิลานชนะคลับบรูซ สาม ประตูต่อ หนึ่ง สตวมกราดแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน ศูนย์ ประตูต่อ สอง เรอัลมาดริดชนะดอร์ทมุนด์ ห้า ประตูต่อ สอง เปแอสเชเสมอกับ พี เอส วี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ยูเวนตุสแพ้สตุตการ์ด ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง จิโรนาชนะบราติสลาวา สอง ประตูต่อ ศูนย์ แอสตันวิลล่าชนะโบโลญญา สอง ประตูต่อ ศูนย์ และอาร์เซนอลเฉือนชนะชัคตาโดเนต หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ คืนวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบรสเสมอกับเลเวอร์คูเซ่น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อาตาลันตาเสมอกับเซลติก ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ยังบอยส์แพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เรดบูลซาลซ์บวกแพ้ดินาโมซาเกร็บ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ไลซิกแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มชนะสปาร์ตาปราก ห้า ประตูต่อ ศูนย์ เบนฟิก้าแพ้เฟเยนูร์ด หนึ่ง ประตูต่อ สาม บาร์เซโลนาชนะบาเยิร์นมิวนิก สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และแอตเลติโกมาดริดแพ้ลิว หนึ่ง ประตูต่อ สาม ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบลีกเฟสนัดที่ สาม นะคะ อันดับที่ หนึ่ง เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่า อันดับที่ สอง คือลิเวอร์พูลค่ะ มีทีมละ เก้า แต้มเท่ากันแตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย ขณะที่อันดับที่ สาม ถึงอันดับที่ เก้า นะคะ ซึ่งได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้ โมนาโก แบรส ไบเออร์เลเวอร์คูเซน อินเตอร์มิลาน สปอร์ติ้งลิสบอน และอาร์เซนอลมีทีมละ เจ็ด แต้มค่ะ อันดับที่ สิบ ไปจนถึงอันดับที่ สิบห้า นะคะ ซึ่งก็ได้แก่บาร์เซโลนา บรูเซียดอร์ทมุนด์ เรอัลมาดริด เบนฟิก้า ยูเวนตุส และลิว มีทีมละ หก แต้ม ขณะที่อันดับที่ สิบหก คืออตาลันตามี ห้า แต้มค่ะ จิโรนาอันดับที่ สิบเจ็ด อันดับที่ สิบแปด คือสตุตการ์ด อันดับที่ สิบเก้า ปารีสแซงต์แชร์แมง อันดับที่ ยี่สิบ เฟเยนูร์ด อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด กลาสโกเซลติก อันดับที่ ยี่สิบสอง สปาร์ตาปราก และอันดับที่ ยี่สิบสาม คือดินาโมซาเกร็บมีทีมละ สี่ แต้ม ในขณะที่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งได้แก่บาเยิร์นมิวนิก เอซีมิลาน คลับบรูซ และทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมีทีมละ สาม แต้ม อันดับ ยี่สิบแปด ค่ะ พี เอส วี ไอโฮเฟนมี สอง แต้มนะคะ อันดับที่ ยี่สิบเก้า ชัคตาโดเนต และอันดับที่ สามสิบ โบโลญญามีทีมละ หนึ่ง แต้ม ขณะที่ทีมซึ่งยังไม่มีแต้มนะคะ ได้แก่อันดับที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก ค่ะ ไลซิก สตวมกราด สเวนาสเวดา เรดบูลซาลซ์บวก ยังบอยส์ และทางด้านของสโลวานบราติสลาวา ทีมเหล่านี้ยังไม่มีแต้มนะคะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ